โอเคมาวันที่2นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดหน้าพระเมรุราชิการามนะฮะ ครับ นี่เป็นวันที่2นะครับที่ น้องลิซ่ามาเที่ยวกันที่นี่นะกับกลุ่มเพื่อนๆนะฮะ มา เดี๋ยวดูบรรยากาศโดยรอบกันสักนิดนึง ตรงนี้ก็มีจุดจำหน่าย พระเครื่องนะครับของ ลอตเตอรี่ดอกไม้ธูปเทียนนะ นี่เลยครับ ตัวโบสถ์นะฮะ เดี๋ยวเราต้องถอดรองเท้าก่อน นี่นะครับจุดแรกเลยเดี๋ยว มาเอาให้ได้มุมหน่อย นี่เป็นจุดแรกเลย ที่เพื่อนน้องลิซ่ามาถ่ายนะครับ แล้วเขาได้มาที่วัดนี้นะ เราเข้าไปดูข้างในกันนะครับ สวยมาก เป็นมีประวัตินะครับให้อ่าน ขออนุญาตเสียงเบานิดนึงนะ นี่เป็นประวัตินะครับ ผมไม่ได้อ่านนะ ตรงนี้เลยสวยมาก อือฮึ
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญรุ่งเรือง แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ปียชนทั้งหลาย มีมารดาบิดา ปู่ย่าตายาย ญาติกาทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวร สรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอมีแต่ความสุข
เดี๋ยวเราเดินทะลุไปประตูนะฮะ วันนี้ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยว ร้อนเท้าร้อนเท้า ขออนุญาตกลับเข้าไปด้านในฮะ มาดูด้านหลังองค์พระกัน โอ้ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆนะ นี่ก็จะเป็น พระพุทธนิมิตวิชิตมาร ช่วยอย่างยาวขออนุญาตผมไม่อ่านดีกว่าอ่านผิดครับ ยาวมาก ด้านบนนะ ไปต่อนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเดินกันต่อนะเดี๋ยวเราไปจะ ไปตรงวิหารหลวงพ่อขาวนะครับ ตรงนี้ก็เป็นประวัตินะครับ เป็นด้านข้างนะครับ ทางไปหลวงพ่อขาวนะ อายุกว่า500 ปี ค่อยเย็นหน่อยลมพัดมา ไปเสมานะครับ ร่มหน่อย เหมือนเป็นสวนเล็กๆเนาะ น้ำแห้งแล้ว นี่เดี๋ยวเราแวะมาดูเจดีย์รากไม้กันก่อนนะครับ แล้วก็ถัดไปจะเป็น หลวงพ่อขาวนะ ดูที่นี่กันก่อน โอ้ นี่ไง เป็นเจดีย์รากไม้เลยอ่ะ เนี่ยฮะจะเป็นเจดีย์3 องค์นะฮะ โอ้ เรา จะเดินรอบๆกันนะเดี๋ยวดูนี่ ต้นไม้จริงๆเลยนะฮะเป็นเจดีย์ต้นไม้เลยนะ ยอด เราเข้ามาดูด้านในกัน นี่นะฮะ เจดีย์2 องค์นี้ก็จะดูเป็นปกตินะครับ แต่ นี่สิดูเจดีย์องค์นี้สิ ไม่เห็นยอดเลย ต้นไม้ปกคลุมไปหมดเลยฮะ อายุกี่ร้อยปีก็ไม่รู้มีป้ายบอกด้วยเราไปดูป้ายกัน นี่ไง เจดีย์รายนะฮะเจดีย์ทรงระฆัง3 องค์เรียงกันในแนวเหนือ ถึงใต้นะจากลักษณะรูปทรงเจดีย์สันนิษฐานว่าเป็นเจดีย์สร้างขึ้นสมัยอยุธยาตอนกลางถึงปลายเจดีย์องค์ทางทิศใต้เป็นที่น่าสนใจมากกว่าเจดีย์องค์อื่น เนื่องจากเป็นเจดีย์ที่มีต้นโพหุ้มเหมือนเศียรพระ ในรากไม้ที่วัดมหาธาตุนะที่เราไปก่อนหน้านี้เนาะ ลองมาดูอีกฝั่งหนึ่ง โอ้โห นี่ฮะเป็นรากไม้จริงๆเลยนะ ของจริงเลย ไปกันต่อครับ
ไหว้พระด้านบนได้นะคะ
ครับ เดี๋ยวเราจะมา ไหว้หลวงพ่อขาวนะฮะขออนุญาตถอดรองเท้านิดนึง โอเค นี่เป็นบรรยากาศด้านในนะครับ บทอาราธนาหลวงพ่อขาวนะครับ
โตสุขวิธีขายุโกภวะอภิวาทนาสี
ขาวจริงๆขออนุญาตครับ
จังอายุวันโน ธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลัง
มีคนมาถวายสังฆทานอยู่ด้วย
ความสุขความสุขความเจริญ
นี่ครับหลวงพ่อขาว
ไม่มีสูงสุขนะ
โอ้
อ้าวโชคดี เวลาไปแล้วไป
ตรงนี้จะเป็นทำบุญ วันเกิดนะครับ อันนี้เป็นมุมของเจดีย์นะดูไกลๆกันนิดนึง ดูรากไม้สิโอ้โห พุทธรูป ปลุกเงินทั้งองค์ ตอนนี้เราอยู่ด้านหลังโบสถ์แล้วนะ เดินมานิดเดียวนะ ขออนุญาตผมจะเสียงเบานิดนึงนะ <sighs> มาครับ ถัดจากหลวงพ่อขาวมานะครับ โอ้เงียบ โอ้ ขอเอากล้องไปไกลๆนิดนึง พระพุทธลีลา800กว่าปีสมัยลพบุรี โอ้โห ยับดูใกล้ๆนิดนะ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ หลวงปู่ดู ขอสอบถามนิดนึงครับพี่ องค์ที่เป็นเหมือนเขาเรียกอะไรนะ ที่เป็นอิฐรอบรอบรอบนี่คือตั้งแต่สมัยเก่าเลยใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นของสร้างใหม่ค่ะประมาณ 20-30 ปีประมาณเนี้ยค่ะ
ไม่ใช่เหรอ อ่า อืม
เพราะเดิมจะเป็นเรือนไทยแล้วพอดีเรือนไทยมันผุมันพังลงอะค่ะ
อ๋อ แต่ก็สร้างก็ถือว่ามีอายุอยู่นะขอบคุณมากครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไป วัดต่อไปกันเลย